สวัสดีครับวันนี้นะครับทำการตักปลา โคฮากุมาดูนะครับ เช็คสภาพสักหน่อยเพราะว่าตัวนี้ เป็นตัวที่หัวเขาไปชนอะไรสักอย่างครับก่อนหน้านี้มีคลิปให้ดูนะครับ หัวเขาเป็นแผลนะครับ ตอนนี้หัวก็น่าจะหายดีแล้วนะครับ แต่ก็มีร่องรอยอยู่บ้างนะครับ โคฮากุนะครับ ผมจำฟาร์มไม่ได้นะครับ ว่ามาจากฟาร์มอะไร เดี๋ยวจะทำการวัดไซส์ดูนะครับ หัวเขานะครับยังเป็นรอยนะครับ หุ่นก็ล่ำดีนะครับ ขอดูไซส์คร่าวๆนะครับ จะยอมไหม มือเดียวด้วยครับ ว่าน่าจะ50นิดๆนะครับ ยังไม่ยอมนะครับ น่าจะประมาณ53 54นะครับ53 54เซนนะครับตัวนี้ คร่าวๆก็54หรือ55ครับ เดี๋ยวนะครับ55ครับผม ปลายหางข้างล่างนะครับน่าจะประมาณ55เซน